เริ่ม
你好，谢谢谢谢你。
อะไรล่ะมานี่มาใกล้ๆ
เราจะ
สอนพี่ๆนับเลขหน่อยค่ะภาษาจีน
หวาน
ร้องเป็นเพลงสิร้องเป็นเพลง
一二三四五六七，我的朋友在这里，在这里，在这里，我的朋友在这里。
ไหนๆนับเอานับอี
一二三四五六七八九十一十二十三十六171213161415141515
ใจเจนแล้วใจเจนกัน
再见。ไอ้เธอเก่งจัง
ตอนนี้พอใจอยู่บ้านใครคะ
มันตับอีท
ตาอีเดี๋ยวเรามาเต้นเอวเด้งใส่บ้านตาอีเดี๋ยวเร็วหันมาเอาถ้าเตรียมเอวจะเด้งเอา ดึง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  <laughs> อะไรล่ะ
ว้ายว้ายแต่ยินมาแล้ว
ไหนไหนเต้นเอวเด้งใส่ตาอีเลยหันตูใส่
No no no
หันตูใส่ มานี่มา ลงมา เร็วเร็ว อันนี้มา มาลูกมามา อึบ อึบอุ้ยน้องหนักไหม
ถึง10 กิโลนะเนี่ย
ยังไม่ถึง
โอ้ย โอ้ยหนักมากเลย
อ้าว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 
ขอเต้นกับหมาหน่อยนะ ไหนเต้นไหมลูกเต้นไหม
น้องกลัว
กลัวเหรอ กลัวใช่ไหม เต้นเต้นอ่ะเต้น
เห็นไหม
เต้น เต้นเลย โอ้ยมานั่งทับเท้า
<laughs> น้องอยากนั่งด้วย
เหรอ หน้าเหมือนสีนวลแต่ก่อนเป็นเด็กๆเลย เออตอนนี้โตไวมากสีนวลอ่ะ อือหือ อ้วนอ้วน นวล แกเป็นใคร ฉันหมายไม่แกเป็นจังเลย นั่งลงเกือบได้ไหม
โอ้ย
นั่งเกือบ
โอ้ยหมานั่งด้วยกัน
หารองเท้าหน่อยนะ
อ้าวไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดลูก
โอเค
อ้าวทำไมมีหมาสามตัว ในหมาตัวที่หนึ่งยกมือขึ้น ไหนหมาตัวที่สอง เออ <laughs> ไหนหมาตัวที่สาม <laughs> โอ้ยสงสารน้อง โอ้ย โอ้ยสงสารน้อง